สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ Indy Ime นะคะ แล้วก็มีไอมีกำลังเข้าเกมนะคะ และตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม Chicken Life นี่นะคะ ชื่อ Chicken Life
คืออะไร
ไข่ Golden Egg อะไรพวกนี้นะ แบบจะให้ Robux ซื้อซื้อซื้อ มาตั้งชื่อแล้วกันแกชื่อเอมม่านะคะ
เหมือนเดิมมันอ่ะ
ไม่ใช่ละสิวันนี้มี costume ไม่เปลี่ยนสี โอ้โห ไก่สีอะไรล่ะเนี่ย สีม่วง
นี่
ไอ้ม่วงอ่อนก็สวยนะนี่ชอบอ่ะ spawn เลย
หนูจะแต่งเป็นชิก้า
เอ้ยไม่ได้แล้วโอ้ยคนสวัสดีเจ้ามนุษย์
<laughs>
อะไรอ่ะไข่ทุกคน
คุณป๊าป๊าเอง ก็ไข่
เรามาสำรวจ
นั้นไง
map สิ
โกลเด้น
นี่อะไร วงอะไร อ้าว อืมอืมอ๋อ
สู้ไง
จิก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 กันเอาจิกจิก
ที่ต่อสู้ไง
อืมอืมอืมอ๋อ จิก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 กันเอาจิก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 เออ ไก่ตาย
เอาบินได้อีก
ตายเฮ้ยใคร อุ้ยพังเลย
นั่น
ไข่
ฆ่าดิ
จิกไข่
หัวแตกแล้วมั้ง
เหมือนเกมนี้เขาให้จิกกันนั่นแหละ จริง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  ไอ้มาจิกฉันทำไมดิ อืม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  ไปพอ ไม่ได้สำรวจมาต่อ มาจิกทำไมฉันก็แค่จิกอันนั้น วิทำ ไม่มีอะไรเลย แต่กิ่งไม้เอาไว้ทำอะไรจิกจิกกิ่งไม้
เข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร เก็บตูมแตก คือไข่ แล้วไปจิกไข่เขาพังได้ด้วยแตกกระจายหา อุ้ยทำยังไงถึงให้มีลูกอะ
นี่ต้องมี
จิกจิกจิก
อะไรก่อนนะ
จิก
นั่นไง
อ๋ออันนี้ลูกของเขา
ถ้าเราจิกอะคือลูกจะไม่ออกมา
อืมอืมเออตายเลย <laughs> ไปละไม่อยากเป็นไก่ต้ม
โอ้ไม่ตาย โอ้ไม่ตาย
ทำยังไงถึงจะให้มีไข่ อยากรู้อ่ะ
มีเฟกโกน
อืม โอ้มีฝั่งนู้นด้วย นี่อะไร
นี่
ก่อสร้าง
มีสี มีสีนั้นด้วยอันนี้
โอ้ อ๋อนี่
เราต้องมีทำ
ต้องมีที่อ๋อนี่วาง
เรามีที่ก่อน
อย่างเงี้ยอยู่ดิเนี่ย
ไม่ได้มันต้อง
อ๋อนี่ได้แล้ว
มันต้องมี
แล้วไงต่อ
สีตรงนี้ออกดิ
อ๋อนี่ ต้องไปหาดาวหาอะไรพวกนี้มาสร้างอ๋อโอเค เหมือน Minecraft เลย
อือหือครับแต่หนูมีโบด้วยเอาไหมเจ้าไก่
ไม่เอา นี่ไงบ้าน เราต้องไปหาจากไหนอ่ะอันนี้เหรอ แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนี่จิกจิกให้หมด เพื่ออะไรก็ก็จิกแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไปเอาพวกนั้นส
มีหินเอาไว้แตกเลย
ิ ก็ใช่ไงเราเก็บมา
ไหนดูซิ อ๋อนี่ไง เก็บให้ครบโอเค มาแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาจิกจิกต้นหญ้า อะไรอะใคร
ที่มีไข่แล้ว
เอมม่าเอ็ก อ๋อ นี่
แล้วทำไมที่ไม่ไปโซนของตัวเองอ่ะ
มีคนมา ที่ไม่รู้นะ เฮ้ย
อย่ามาทำร้ายลูกฉัน
ฉันจะเฝ้าไข่ฉัน ไม่ให้ ของฉัน อ๋อ จิก จิกอยู่แถวๆนี้แหละไม่ให้ใครมาขโมยลูก ใช่ใช่ใช่ออกไปออกไป จิกจิก ออกไป
คือเราต้องปกป้องลูกตัวเองอ่ะ
เราต้องปกป้องไข่ของเรา เออออกไป <laughs> เราต้องปกป้องไข่ของตัวเองจนกว่ามันจะฟักโอ้โห
อันห่วง
เต็มแล้วอะ
แล้วก็ไปสร้างดิ
เดี๋ยวสิ
เหลือแค่ก้อนหินเอง ก้อนหินแล้วก็ไม้
มันจะจิกของฉัน
เอ้ยก้อนหินแล้วก็หญ้า
อ้อย
อ้า
เออ
ว
คิดแล้วอะไร
อืมนี่
นี่เราเป็นแม่ไก่เหรอเนี่ย
ใช่ดิที่โตแล้วเนี่ย
เฮ้ยออกไป
ที่โซนดีของดี
อืมอย่าให้รู้นะ ให้รู้ว่าจะไปจิกลูกฉัน
เขาไม่เห็นหรอก
ฉันรู้ฉันจะฆ่าเธอ
เอ้าฆ่าหนูได้ไง
ไม่ฉันจะฆ่าไก่ตัวนั้น ฉันจะฆ่าไก่ที่มาจิกลูกฉัน
ไอจิกลูกดีที่ฆ่าหมดเลย
เออ อืม
เอาล้มอีก เอาไปเล่นน้ำดิเอาไปเล่นน้ำ
ฉันจิก ไม่เอา
เดี๋ยวลูกตาย
เราทำไงถึงจะให้มันเกิดอ่ะ
ก็รอไปสักพักนึงอ่ะ
อันนี้เราก็มาสร้างรั้วเพื่อปกป้องลูกของเราแล้วก็เพื่อนของเรานะ
นี่ไงลูกของดีโขดหิน
ไหน
นี่
ไม่ใช่
<laughs>
เอามันติดแต่ต้นไม้อะเอานี่ได้ละ เราต้องเก็บต้นไม้เพราะว่าเราจะเอาไปสร้างรั้วนะคะแต่ก้อนหินนี่เราไม่ได้ใช้เลยนะ
มืดแล้วอ่ะดิ
เดี๋ยวก็เช้ามิวเมื่อกี้มืดตั้งนานแล้วนะ เพิ่งรู้เหรอเนี่ย ตอนนี้ฉันต้องการแค่ต้นไม้
หนูหนูอาศัยอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่
โอ้ยจริงเหรอ มิวมันมีคนเห็นนะนะ <laughs> ใครจะไม่เห็นนี่เช้าแล้ว จิกฉันอีก
เอ้าก็หนูจะติดกันนั้นน่ะ
เธอเธอจิกฉันทำไมเธอก็แค่ไปเหยียบแค่นั้นก็ได้แล้ว เนี่ยไปเดินเหยียบแค่นั้นนี่ โอ้ยฉันอยากได้นี่ลอง ลองเล็ก มามีลองเล็ก สร้างนี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะเอาไปป้องกั้นศัตรูจากบ้าน
โอ ยคิดไม่ได้
เอ้ย
เว้ย
จากอะไรนะ จาก จากเพื่อน
Let it go
โอ้คนนั้นเขามีลูกเยอะมากเลยอะเอาลูกมาจากไหนอะอ๋อก็ไข่ไง เหมือนเราต้องไปกินข้าวอะ ข้าวอะไรนะ เอต้นไม้นะนะ เหมือนพงหญ้าแหละ
เมื่อกี้
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปอะไรมาไม่รู้
สี่อัน โอ้พี่ไปฟาร์มตรงนู้นดีกว่า ตรงนั้นเยอะกว่านะ
โอ้ยเข้าไม่ได้
ตรงนี้มันมีคนเยอะ ไปที่อื่น มิวมิวไปไหน มิว ตามมาเร็ว
หนูอยู่หนูอยู่อาศัยอยู่ตรงบ้านดี
โอเค งั้นอาศัยไปก่อน อืม นี่มีข้าวเยอะมากเลย จิกกินก่อนเพราะว่า เราหิวนะแค่ ไม่ใช่เพราะเราหิวหรอก เพราะเราจะฟักลูกของเรา เก็บด้วยเก็บ จิกจิกจิกกินเยอะๆ
หนู
เพราะว่าเราจะได้มีลูกนี่ไงเห็นไหมมาละ
ปกป้องอันนี้อยู่ปกป้อง อินดี้อยู่
นี่นะคือลูก เราต้องฟักลูก
ออกไปออกไปออกไป
เนี่ยเห็นไหมกิ่งไม้เยอะมากเลย
ไปอย่ามายุ่ง
เราชอบเพราะว่าเกาะนี้มีกิ่งไม้เยอะ เกาะนั้นมีแต่มีแต่อะไรบ้างก็ไม่รู้ กินข้าวก่อนจิกจิก นี่อิ่มแล้ว แล้วก็กลับบ้านของเราได้ มิวเราไม่ต้องเดินไปก็ได้นะ นี่เราเข้าไปตรงนี้นะ เนี่ยเดินเข้าไป
อืมรู้แล้ว
แล้วก็รีบ teleport ไป โอ้ย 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 มิวทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันวางลูกของฉันก่อน แป๊บนึงมิว Chase Player นี่คืออะไร ไหนมิวลองเดินเข้าประตูสิ เข้าได้ไหม
ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ดูนี่หนูติด
เข้าได้ยัง โอ้จิก โดนจิก มิวจิกหนู เข้าได้ยัง
เขาได้แล้ว
เย่
เอาแล้วที่ติดหนูทำไมเนี่ย
ก็ไม่รู้มันกดเอาเองอ่ะ กดแค่หน้าจอเนี่ย มันก็จิกจุกจิกจุกจิกกันแล้วเนี่ย สีฟ้าคือไม่สามารถเข้าได้
อืม
โอเค รู้เรื่องละ
อ้าวแล้วแลนดี้ให้ตัวเองเข้าเหรอ
ตัวเองเข้าได้นี่
แล้วนั้นคืออะไรอ่ะคนนั้นอ่ะ
นั่นคือเพื่อน
นั้นอ่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนก็จิกลูกหนูอีก
ไม่ ใช่ ไอ้สีฟ้าก็คือไม่สามารถเข้าได้
หนูเข้าได้เหรอ
อ่า ได้แค่สีแดงเท่านั้นจะเข้าได้ เห็นไหมเมื่อกี้เองก็เข้าได้
สีแดง ไหนดูอันนั้นหน่อยดิ
อันนึง อันนี้จะไม่เหมือนอันอื่นเพราะว่า เอ้ย ไม้หมดยัง เฮ้ย เหลือหนึ่งอัน เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว
จ้าโดยที่มุมตรงนั้นไม่เห้มือนกัน
เย เสร็จแล้วมิว วางไข่ก่อน
เดี๋ยวทำให้
วางไข่เพราะว่า
เดี๋ยวทำให้บ้านกว้างก่อน
เราจะได้ เธอมาจีบฉันดิ
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีอะไรที่มันใช้อันนี้บ้าง เนี่ยกองไฟใช้ดาวตั้งหนึ่งร้อยอันเลยเหรอ ใช้เยอะจังเลยอ่ะ ใช้ไม้สิบอัน เดี๋ยวพี่ไปเก็บไม้ก่อนนะมา
ลูกใครเนี่ยลูก
ใช่
เอาลูกของดิติดอีกแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้แหละปล่อยไปงั้นแหละ คนที่เข้าได้คือก็เป็นเพื่อนของเขาไง โหน้ำใบไม้เยอะมากกิ่งไม้เยอะเกิน ขอเซอร์ขอเซอร์ขอเซอร์เอ้ยขอเดอร์ มาครับอีกหนึ่งอันอุ้ยมีแม่น้ำด้วย กินน้ำก่อน
ตัว
โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
หน้าของตัว
ออกไป นี่ไม่ต้อนรับเจ้า
เอาแค่ลูกดีนะ
ไอ้ฉันบอกผู้ชายคนนั้นไม่รู้เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เอา
อีกลูกฉันอีก
อุ๊ย
เออฉัน
แค่กดหน้าจอ
ฉันจะไล่เธอออกจากบ้านฉันเลยนะ เออมันจิกลูกฉันฉันร้องไห้ดีกว่านะ
นี่มันจะจิกลูกของคนอื่น
ไม่ใช่ลูกฉัน
จำ
ลูกใครก็ไม่รู้ <laughs> ไปกี่อันเลยโอ้โหนี่มิว
โอ้
โคตรใหญ่อะสร้างได้ยังอะเนี่ย วินี่
อุ้ยเหมือนบ้านคนเลย
เย้เราได้ นี่คือบ้านของไก่โอ้ยจิกฉันได้ไหม
โอ้ย
ลูกตัวเอง
จิกลูกนั่นมันลูกของดีนะ
ลูกฉันนี่นะ
เขาไม่ได้จิกก้น
เฮ้ย มีลูกป๊าป๊ามีด้วย
อุ้ย
<laughs> ป๊าป๊ามี
อุ้ยป๊าป๊ามีเข้ามา
โอ้เจ็บโดนจิก
อินดี้อินดี้ให้ป๊าป๊าไอมีเข้ามาดิ
ปลาเขาไม่ได้อะใช่ปลาหรือเปล่าไม่รู้
เข้ามา
อ่านไว้สิ
เดี๋ยวไปดูให้
<laughs> ก็เป็นสีแดงนี่ปลาก็เข้าได้ไม่ใช่หรอ
ป๊าเข้ามาจริงๆ
เข้าจริงๆเลยสิ
ไม่ ป๊าเข้ามาไม่ได้
เข้ามาเข้ามาเร็วโอ้ยโดนจิกคือ
อีกป๊าไอมีเลย
ปลาก็เป็นสีแดงนี่ปลาก็เข้าได้ไม่ใช่หรอ โอ้โดนจิก โอเคนะคะงั้นคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าชอบเกมนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกดเป็นกำลังใจให้เราได้กดไลค์กดแชร์กด
ป๊าไม่รู้เลย
subscribe ได้เลยนะคะทุกคน
<laughs>